สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ยาเลี้ยงนะครับ ยาเลี้ยงในที่นี้ก็คือยาเลี้ยงชนนะฮะ ยาเลี้ยงบำรุงนักกีฬาของเราเพื่อที่จะ สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเพื่อใช้พิสูจน์ทางเชิงกีฬาในสนามนะครับ ก็คือยาเลี้ยงชนนั่นเองนะฮะ ที่ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะครับจะเน้นสมุนไพรนะครับ เป็นหลักเลยนะฮะ ยาปฏิชีวนะเนี่ยก็จะให้น้อยมากนะครับจะให้น้อยมาก เหตุที่ให้น้อยนะครับ เพราะว่า เรามีความเชื่อว่าถ้า เลี้ยงด้วยสมุนไพรเนี่ยนะครับ จะสามารถยืดอายุ การใช้งานของตัวนักกีฬานะครับก็คือสามารถ ชนได้ หลายครั้งนะครับ นะเพราะว่าบางทียาปฏิชีวนะนี่ก็อาจจะ มีผลกระทบ นะครับในระยะยาวเรามีความเชื่ออย่างนั้นนะฮะจึง ค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยงนะฮะก็ไม่เชิงว่า จะไม่ใช้เลยนะครับใช้แต่ใช้ในปริมาณที่น้อยนะฮะ หลักๆที่เราใช้นะครับสมุนไพรก็จะมี หลักเลยนะครับก็มีบรเพชรนะครับ แช่น้ำผึ้งนะฮะ แล้วก็มีตะไคร้หอมนะครับมีกระเทียม นะมีกระชายนะครับ แล้วก็มีมะเขือเทศ มี กล้วยสุก นะครับแล้วก็ มีไข่นะฮะ แล้วก็ จะมีโปรตีนพวก เนื้อนะครับ พวกเนื้อนี่ก็เป็นเนื้อย่างนะฮะ จะเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อวัวก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ สะดวก เนื้อหมูก็เอาเนื้อหมูนะฮะสะดวกเนื้อวัวก็ใช้เนื้อวัวแทนนะครับ ก็ได้เช่นกันนะฮะ แล้วก็มีข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใช้เป็นประจำควบคู่ไปด้วยก็คือ ยาบำรุงเม็ด สีแดงนะครับซึ่งก็เป็นยาปฏิชีวนะนะฮะแต่เรา จะใช้ ตัวนี้ควบคู่ไปด้วยนะครับ ยาเลี้ยงส่วนอื่นๆนี่ก็ จะไม่ได้ใช้นะฮะนอกจาก ยาบำรุงเม็ดสีแดงนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกสมุนไพร เป็นหลักเลยนะครับแต่บรเพชรนี่ จะไม่ให้กินทุกวันนะครับ ก็จะกินวันเว้นวันนะฮะ ส่วน ตะไคร้เนี่ย ป้อนทุกวันนะครับ วันละสองถึงสามชิ้นนะฮะก็ ตัดหัวตะไคร้นะครับ ขนาดพ่อหม้อนะฮะอาจจะครึ่งยกข้อมืออย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กระชายนะฮะ กระชายก็อาจจะไปกิน ครึ่งหัว ต่อวันนะครับ บอระเพ็ดก็สองชิ้น ถึงสามชิ้นนะครับแต่กินวันเว้นวันนะฮะบอระเพ็ดไม่ได้กินทุกวันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีกล้วยสุก นะครับ ที่จะป้อนทุกวันรวมกับ รวมกับมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศให้กินทุกวันนะฮะแล้วก็มีแตงกวาเสริมบ้างนะครับ แตงกวานี่ก็อาจจะไม่ทุกวันนะฮะ ก็เพื่อให้ได้รับ สารอาหารให้ครบถ้วนนะครับ ส่วนไข่เนี่ย ทางสมใจกินไข่ดิบนะครับ โดย ตัวหนึ่งนี่ก็จะป้อนประมาณ ครึ่งฟองนะฮะฟองหนึ่งก็จะใช้ได้สองตัวนะครับ แต่ไม่ได้ป้อนทุกวันนะฮะ อาจจะสามวันสี่วันต่อครั้งนะครับ นะไข่นะฮะ ไข่ดิบนะครับก็เอาเฉพาะไข่แดงนะครับ อ่าก็ เจาะไข่รูเล็กๆนะฮะแล้วก็ เขย่าเขย่าเท ไข่ขาวนะครับตัว ข้นๆเหนียวๆเนี่ยออกนะครับเหลือแต่ไข่แดงนะฮะแล้วก็ใช้ สลิงดูดนะครับแล้วก็ป้อนนะฮะ ตัวละ ครึ่งลูกหรือว่าครึ่งใบนะฮะไข่ใบหนึ่งก็สามารถป้อนได้สองตัวนะครับแต่ไม่ได้กินทุกวันนะฮะ ประมาณ สามสี่ วันกินครั้งนะครับนี่ก็คือหลักๆที่เราใช้ส่วน ยา บำรุงเม็ดสีแดงนะครับซึ่งเป็นยาของคนเนี่ยนะฮะ ก็จะดูเรื่องของความสมบูรณ์เรื่องของน้ำหนักไก่เป็นหลักนะครับบางตัวที่ปล้ำ ใหม่ๆนะฮะน้ำหนักอาจจะลดนะครับอาจจะเกิดอาการผอมเนี่ยก็จะให้กินทุกวัน จนกว่าน้ำหนักจะอยู่ตัวนะครับพอน้ำหนักอยู่ตัวเสร็จแล้วก็จะให้ อาจจะสองวันต่อเม็ดอย่างนี้ก็ได้นะครับ กินสองวันสามวันต่อเม็ดอย่างนี้ก็ได้นะฮะไม่ให้กินทุกวัน นะครับถ้าน้ำหนักอยู่ตัวแล้วนะฮะ ก็จะ นอกจากนั้นก็มีข้าวเปลือก นะครับเป็นหลักเลยนะฮะก็คือข้าวเปลือกนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี เนื้อนะครับที่ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะออกชนนะฮะ ประมาณ สี่ห้าวันนะฮะก่อนออกชนก็จะให้กิน เนื้อย่างนะครับจะเป็นเนื้อหมูก็ได้ เนื้อ วัวก็ได้นะครับเพื่อ เสริมโปรตีน นะครับให้มันได้ครบ ห้าหมู่นะฮะเหมือนคนเรานะครับ จะสร้างความแข็งแกร่งเนี่ย ยาเลี้ยงกับอาหารนะฮะมีส่วนสำคัญนะครับแม้ ส่วนของข้าวเปลือกกับเนื้อหมูเนี่ย จะไม่อยู่ในหมวดของ ยาเลี้ยงก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่า เป็น อาหารที่เราใช้ป้อนนะครับก่อนที่จะนำกีฬา นักกีฬานะฮะออกไปพิสูจน์ทางเชิงกีฬานะครับนี่ก็คือหลักๆของก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะครับ ก็ นำเอาเรื่องนี้ฮะมาเล่าสู่เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ฟังกันนะครับอาจจะพอเป็นประโยชน์ให้น้องนุ่ง มือใหม่นะครับได้ นำไปปรับใช้นะฮะก็แล้วแต่บริบทของซุ้มของฟาร์มนะครับ บางคนก็อาจจะใช้ จะเลี้ยงตามท้องตลาดนะครับที่มีขาย นะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะบางคนก็อาจจะใช้พวก ยา แพงบางคนก็อาจจะลดหลั่นลงมาก็แล้วแต่ ทุนใครทุนมันนะฮะแล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ที่ซุ้มจะเน้นเรื่องของสมุนไพรเป็นหลักนะครับเพราะเราเชื่อว่าจะสามารถยืดอายุการใช้งานของ ของนักกีฬาเราได้นะฮะ พวกยาโดปต่างๆนี่จะไปใช้ในช่วงของการ ลงแข่งขัน ในสนามจริงเท่านั้นนะครับตอนเลี้ยงนี่เราจะไม่ได้ใช้เลยนะครับจะไปใช้ตอน ลงสนามพวกยาบินพวกยาแก้หอบพวกยาอะไรต่างๆเนี่ย จะนำไปใช้ตอน แข่งขันจริงเท่านั้นนะครับ จึงนำเรื่องนี้มาเล่าสู่ท่านฟังนะครับ ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ได้ฟังกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะ คลิปหน้าก็จะนำสาระดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับมาเล่าสู่ท่านฟังเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ